สาววิ่งให้รถชนเผยเหตุผลสุดอึ้งเครียดผู้ชายสองคนมารุมจีบแต่ไม่อยากเลือกใครเลยขอตายดีกว่าเมื่อเวลา 23:30 น.วันที่ 15 กุมภาพันธ์ 67 พนักงานสอบสวนสภ.รัตนาธิเบศร์รับแจ้งเหตุหญิงหนึ่งรายวิ่งออกมาให้รถชนกลางถนนได้รับบาดเจ็บบริเวณหน้าสถานีดาวเทียมไทยคมถนนรัตนาธิเบศร์ต.บางกระสออำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีจึงรีบรุดไปตรวจสอบพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่มูลนิธิป่อเต็กตึงที่เกิดเหตุบริเวณรัตนาธิเบศร์มุ่งหน้าพระนั่งเกล้าพบหญิงหนึ่งรายทราบชื่อต่อมาคือนางสาวชุดาอายุ 45 ปีชาวจังหวัดสุรินทร์อาชีพค้าขายได้รับบาดเจ็บตามร่างกายมีบาดแผลถลอกเลือดไหลบริเวณขาและริมฝีปากถูกรถยนต์เก๋งพุ่งชนนอนอยู่กลางถนนส่วนคนขับรถยนต์เก๋งเป็นชายสูงอายุไม่ประสงค์ที่จะให้ข้อมูลเพียงแต่เรียกประกันภัยชั้นหนึ่งให้มารับผิดชอบจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้กับนางสาวชุดาผู้บาดเจ็บก่อนเจ้าหน้าที่กู้ภัยนำตัวขึ้นรถพาส่งโรงพยาบาลพระนั่งเกล้าสอบสวนนางสาวชุดาซึ่งอยู่ในสภาพมึนเมาพูดจาอ้อแอเล่าว่าสาเหตุที่ตนกระโดดออกมาให้รถชนเนื่องจากว่าตนกลุ้มใจมากที่มีผู้ชายมารุมจีบในเวลาเดียวกันถึงสองคนแต่ทั้งสองคนก็ไม่เข้าตาและถูกใจตนเลยเพราะทำตัวไม่ดีคนแรกมีอาชีพขับรถเมล์ส่วนคนที่สองทำงานจิปาถะเอาดีไม่ได้ทั้งสองคนไม่รู้จะทำอย่างไรก่อนเกิดเหตุรู้สึกกลุ้มใจเครียดคิดมากเลยดื่มเหล้าเมาแล้ววิ่งออกมาให้รถชนจะได้หมดปัญหาแต่ไม่ตายสมใจเพราะคนขับเบรกทันนางสาวชุดากล่าวทิ้งท้ายว่าตอนนี้น้องอยากโสดแล้วน้องไม่อยากเลือกใครเลยสองคนที่เข้ามาจีบนิสัยไม่ดีน้องอยากเจอคนดีๆจะไม่คิดสั้นเลย